สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เปิดเผยว่ามอบหมายให้นางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชยนันท์หัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหัวหน้าชุดปฏิบัติการตรวจสุดซอยของกระทรวงอุตสาหกรรมหรือทีมสุดซอยพร้อมด้วยกรมโรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ดี เอส ไอ ลงพื้นที่บริษัทไทยซิงสตีลจำกัดและบริษัทยงซิลสตีลจำกัด ที่จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อตรวจติดตามผู้ประกอบการผลิตเหล็กว่าดำเนินการกิจการตามกฎหมายกำหนดและผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐานหรือไม่ เบื้องต้นได้รับรายงานว่าทั้งสองโรงงานไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ข้อกำหนดทั้งเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่ได้ให้คำแนะนำเพื่อแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้องและดำเนินคดีกรณีใช้เครื่องจักรไม่ตรงตามที่ขออนุญาตไว้รวมถึงประกอบกิจการคัดแยกเศษเหล็กขยะอิเล็กทรอนิกส์ และอัดเศษเหล็กนอกพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตส่วนมาตรฐานผลิตภัณฑ์เหล็กนั้นทางสมอ.ได้เก็บตัวอย่างเพื่อนำไปตรวจสอบร่วมกับสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทย รายละเอียดจะดำเนินการต่อไป นางสาวทิติพัฒน์บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าบริษัทไทยซิงสตีลจำกัดประกอบกิจการผลิตเหล็กลวดและเหล็กรูปพรรณกำลังการผลิตขนาด ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ตันต่อวันพบกองกากของเสียจากระบบบำบัดน้ำหล่อเย็นในกระบวนการผลิตไม่เป็นไปตามรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมพนักงานเจ้าหน้าที่จึงได้นำสั่งและแก้ไขปรับปรุงส่วนบริษัทยงซิลสตีลไทยแลนด์จำกัดประกอบกิจการผลิตเหล็กแท่งและผลิตภัณฑ์จากเหล็กลวดเช่นลวดเชื่อมตะปูตะแกรงไวส์แมทขนาด สามพันหกสิบ ตันต่อวันพบมีการเปลี่ยนแปลงรายการเครื่องจักรโดยไม่มีการแจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่นอกจากนี้ยังพบการตั้งและประกอบกิจการโรงงานเกี่ยวกับกากอุตสาหกรรมลำดับที่ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อยหก โดยไม่รับอนุญาตมีบทกำหนดโทษ สอง ข้อหาตามพรบโรงงานต้องระวังโทษแต่ละข้อหาจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นางสาวทิติพัฒน์บอกว่านอกจากนี้ยังพบมีการนำเข้าวัตถุดิบเศษเหล็กที่ปะปนกับขยะอิเล็กทรอนิกส์และเศษพลาสติกจากต่างประเทศจึงได้ทำการยึดอายัดกองเศษเหล็กทั้งหมดกว่า สี่หมื่น ตันเพื่อตรวจสอบโดยลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรระเบาะไผ่จังหวัดปราจีนบุรีรวมทั้งแจ้งข้อหาครอบครองขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สามโดยไม่รับอนุญาตมีบทกำหนดโทษตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนมาตรฐานผลิตภัณฑ์เหล็กของโรงงานต้องรอผลการตรวจทดสอบจากสถาบันเหล็กอีกครั้ง การลงพื้นที่สถานประกอบกิจการต่างๆของทีมสุดซอยเพื่อตรวจสอบซ้ำและเพื่อเป็นการเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะขณะนี้ที่มีประเด็นเกี่ยวกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์เหล็กตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ต้องการแก้ไขปัญหาการผลิตภัณฑ์เหล็กไม่ได้มาตรฐานปราบขบวนการธุรกิจศูนย์เหรียญให้สิ้นซากเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ทันสมัยสะดวกสะอาดโปร่งใส